นี่คือชมพู่พลาสติกหรือชมพู่แก้วนะคะ เป็นไม้ต้นทรงพุ่มขนาดกลาง ใบรูปงอก เรียบหน้าเป็นมันนะคะ ดอกเนี่ยจะมีสีขาวอมเหลืองออกเป็นช่อ มีกลิ่นหอม รูปผลทรงคล้ายระฆังคว่ำ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่นะคะ สี่ถึงหกเซนติเมตร ยาว เจ็ดถึงเก้าเซน แต่ว่าแต่ละสายพันธุ์นี้นะคะ จะมีขนาดและความยาวและก็สีสันนี่แตกต่างกันนะคะ แต่บ้านยิ่งเนี่ยจะมีสีแดงเลยค่ะเนี่ยเมื่อที่เพื่อนเพื่อนเฮ็ดเพื่อนเพื่อนเห็นเลยค่ะ เนื้อเนี่ยจะหวานฉ่ำนะคะ แต่ถ้าผิวไม่แดงจัดนี่นะคะ จะออกรสเปรี้ยวน้อยๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะปลูกกับกิ่งต้นนะคะ กินแล้วเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นแก้กระหายได้ดี และส่วนใหญ่นี่จะมีวิตามินซีเพื่อป้องกันโรคหวัดได้นะคะ ยิ่งขยายพันธุ์โดยกิ่งต้นมานะคะ นี่ปีนี้นี่ให้ผลผลิตเยอะมาก แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเป็นนอนเป็นเสียส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าปล่อยให้สุกเยอะๆกินไม่ทันเนี่ยจะมีน้องนอนมาเจาะแหละค่ะ นี่ลักษณะดอกที่ว่าติดแล้วนะคะ ที่ผสมดอกติดแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือดอกที่กำลังบานนะคะ มีกลิ่นหอม พอนี่ถึงรวง อ่า มันก็เหมือนลักษณะเมื่อกี้นั่นคือการผสมติดแล้วนี่นะคะ นี่คือการผสมติดแล้ว เขาก็จะรวงแบบนี้เลย เพื่อนๆท่านใดเคยพบเจอหรือเคยเคยกินนี่คอมเมนต์มาบอกยิ่งด้วยนะคะ บ้านยิ่งก็มีแต่สีแดงแบบนี้ แต่ว่าที่เคยเห็นทั่วไปนี่ก็มีสีขาวด้วยค่ะ นี่ค่ะพ่นน้องนะคะ หน้าตาน่ารัก คือสวยเหมือนไม่ยากที่จะเอามากินเลย ส่วนใหญ่จะกินโดยวิธีกินสดเลยนะคะ หรือว่าทำน้ำพริกเกลือจิ้มกัน อ่า ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีพลัง ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณมากนะคะ